โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเตชินนะครับไม่ใช่โอโอเค วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับเตชิน วันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คนโอเคนะครับ ก็อยู่กับผมแล้วนะครับเตชิน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับ ขอโทษนะครับที่หายไปนาน โอเค เราไปเล่นโหมด ไปไปไปเล่นโหมด ซี วี ที จะอันดับกันนะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็เข้าเลย ชึบมามาดูก่อนนะครับว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรไหมสงสัยไม่มีกิจกรรมอะไรหรอกครับ เฮ้ย นี่ไงโอเคนะครับ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อย ไป ผมเอไอเหรียญเหรียญอะไรผมเยอะกว่าทุกคนเลย โอเค ซื้อปืนมา ก็ยิง รอก่อนรอก่อนโอเคนะครับ วิ่งไป วิ่งไปหาศัตรูเจอศัตรูแล้วยิงยิงยิงโอเค โอเค วิ่งไปมาดูว่าจะมีศัตรูไหมศัตรูดักหน้ายิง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 ล้มหนึ่งเอ้ยผมจะตายทุกคนเอ้ยผมจะตาย
First blood.
เอาไงดี ทำอันนี้ก่อนแล้วกัน ทำยาก่อน โอเคนะครับ ก็ปั๊มยาก่อน ยาก่อนนะครับทุกคนไหนคนยิงไปครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
Double kill.
โอเค ไปโอเคนะครับ ประมาณนี้แหละ เสียงผมจะเอาเป็นปืนไอ้ปืนนี้แล้วกัน แล้วก็ไอวอลหนึ่งอัน โอเค โอ้ยแหลก เราจะเล่นสักสองเกมนะครับ ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลยไหนวะ คน ผมไม่เห็นเลยครับ สงสัยอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเพื่อน สนใจไว้ เอาเพื่อนเราตายแล้ว มาฆ่าเพื่อนเรานะ แล้วหนึ่ง โอเคนะครับ ประมาณนี้ อืมเอาปืนมา เอาปืนมาเลยนะ โอ้ยแหละ นี่เดี๋ยวผมนอนทำไมวะเนี่ย คน นี้ยิงหัวไป หัวแคนอะไรนะ หัวแคนก็โดนผม ยิงไปตายไปครับ โอเคนะครับ ก็ อ่ะซื้อของเหมือนเดิม เพิ่มเติมคิวมีไอวอลเยอะขึ้น แล้วก็ซื้อของ ซื้อเกาะ ซื้อเกาะนะครับ ซื้อเกาะ อืมตั้งไอวอล โอเคนะ แล้วก็ไป วิ่งไป เอาแล้วเพื่อนต่อตัวกันทำไม โอเคโอเค วิ่งไปฮะทุกคน ขอโทษด้วยนะครับผม ใคร โอเคนะครับ ก็วิ่งไป ไม่เห็นศัตรูเลย เฮ้ย เดี๋ยว ตัวมันยิงมาว่ะทุกคน เราต้อง ไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว เฮ้ย ยิงเพื่อนเราเหรอ ยิงเพื่อนเราเหรอ ยิงเพื่อนเราเหรอสงสัยมันยิงเพื่อนเรา เฮ้ย ทุกคน ผมเกือบตาย ผมเกือบตาย มันยิงผมเกือบตายว่ะ เอาไงดีจังหวะนี้ วิ่งเข้าชาร์จเลยไหม ไป เข้าชาร์จเลยทุกคน มีเพื่อนแล้ว เฮ้ย มันยิงผมตายครับ เพื่อนเอามัน โอ้ย เพื่อนผมตายครับ มาดูว่าคิวผมเท่าไหร่ โอ้โห คิวผมสี่ ดูคนนี้ดิ คิวสาม โอเคนะครับ ก็ซื้อของเหมือนเดิม โอเคนะครับโอเค <coughs> โอเคนะครับซื้อของเหมือนเดิม ไปทุกคน <coughs> ไปเล่นต่อ โอเคนะครับก็ <coughs> มีคนไหม ผมไม่เห็นคนเลย เสียงเล่นโซน มาได้ไง เฮ้ยทุกคน มีคนอยู่ข้างบน เอาไงดี <coughs> วิ่งเข้าบ้านไปปั๊มยาก่อน <coughs> ภาษามันอยู่ข้างนอกนะวิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้วผมเกือบตายผมเกือบตาย เอ้ยโอ้ผมลืมมีข้างหลังด้วย เกือบตายเลยทุกคน โอเคนะครับ แล้วก็ เกาะ แต่ไปตอนผมเจอศัตรูเลยนะกันนะครับแต่ไปตอนผมเจอศัตรูเลย เดี๋ยว เออไม่ตัดดีกว่าครับ ขี้เกียจ สงสัยมีคนอยู่ตรงนั้นนะ ผมจะไปชาร์จสู้ตรงนี้แหละ เฮ้ยมีคนยิงผมมาว่ะ อืมเพื่อนยิงไป มีฝั่งเพื่อนระวัง อยู่ตรงนู้น ตายหลังหลังหลังเพื่อนหลังหลังโอเคเพื่อนขังตัวเองนะครับ <coughs> เพื่อนน่าชุบผมไม่ได้แน่เลยเพื่อนระวังระวัง เฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปกับตายเพื่อนกับตายนะครับ แบบนี้เพื่อนหลบไป เพื่อนก็ตั้งไอ้วงขังตัวเองแล้ว มันจะเจาะมาบอกโอ้ยมันเจาะมาได้ครับทุกคน ไอ้วอเพื่อนมีจำกัดครับ อันนี้คือ ตาตาตาที่ห้านะคะ ไม่ใช่ตาที่หกนะ มาดูว่าตานี้ศัตรูจะชนะหรือว่า จะจะมีพวกผมจะชนะ โอเคนะคะ อืม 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 โอเค เฮ้ย ทำไม มันไม่ใครกระโดด ล้มหนึ่ง มี มีคนนะ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเพื่อน สงสัยอ๋อมันอยู่ตรงนู้นฮะ โอเค เอามันล้มแล้ว มันอยู่ไหนอ่ะ <coughs> เหลือคนสุดท้ายนะครับ ผมหาไม่เจอสักที หาไม่เจอสักทีออกมาเลยนะ ไอคนนี้ โอเค อยู่ไหนวะ โอเคนะครับ หาไปเรื่อยๆ ก็เจอ เฮ้ย มันยิงเพื่อนล้ม ยิงเพื่อนล้ม จัดการมัน โอเคนะครับ <coughs> มันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ตานี้คือตาตัดสิน รอบชิงชนะเลิศ เพราะว่าใครจะชนะ <coughs> แป๊บหนึ่งขอไอก่อน ซื้อกล่องเสริมเกราะไปแล้วกัน อ่ะผมซื้อกล่องเสริมเกราะมาได้เยอะเลยนะฮะ อ่ะ เสริมเกราะไปเลย <coughs> เพื่อนนายเมนั่นได้ไงอ่ะ โอเคไม่ต้องมาสนใจนะฮะ โอเค เฮ้ยมีศัตรูอยู่ตรงนู้นหนึ่งคน สองนี่หว่า แค่อยู่ฝั่งนี้สองคนฮะ มันอยู่ข้างใต้หรือมันอยู่ข้างบน อยู่ไหนอ่ะ อย่าว่านะตก เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะทุกคน เออผมหาไม่เจอเดี๋ยวไปขึ้นตรงสะพานตรงนั้นก่อน เฮ้ยเพื่อนโดนยิง เดี๋ยวเราไปช่วย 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 เพื่อน เบอร์สาม โอ้ เพื่อนตายไปแล้วฮะทุกคน ผมเข้าไปในบ้านแล้วกัน ผมไม่อยากเสี่ยง แป๊บนึง อยู่ตรงนี้เปล่า ตายไปดิ โอเคนะครับ ก็ตายไป ตาย ว่าตานี้ผมจะชนะไหม โอเค มีคนกดไลค์ผมด้วย เฮ้ย เอ้ย เกือบโดนวงบีบ ไหนวะ เพื่อนชนะไหม เออ เพื่อนยิงตายไปฮะทุกคน ไป ชนะไปหนึ่งเกม ชึบ อย่างเท่ ผมได้ เอ็ม วี พี ไปครับ ไปครับ อืม ขึ้นบอลสองเรียบร้อย ที่หนึ่งไม่ใช่ข้าแล้วจะใคร ผมมีไลค์สองอ่ะ กดไลค์เพื่อน โอเค โอเคนะครับทุกคน ก็จบไปแล้วสำหรับเกมหนึ่ง ต่อไปตาที่สอง ได้อันนี้มาสองร้อยสิบสาม เดี๋ยว รับอันนี้ก่อน โอเค เชิญเพื่อนมาเล่นหน่อยดิ โอเคนะครับ มาดูว่าเพื่อนจะเข้าไหมสงสัยเพื่อนไม่เข้า โอเค ไป เริ่มตาต่อไปเลยนะครับทุกคน ไป ตอนนี้ก็รอเข้าก่อน ผมใส่ตัวละครไอ ตัวละครไอตัวละครอะไร อ๋อ ตัวละคร ลืมฮะ แม็กซิม แม็กซิม เนี่ย เห็นผมไหม ชื่อเสียงเหลือง โอเคนะครับ ผมมีอัน เพื่อนเอาโคโนมาว่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งเอาไพสมิธหรือว่าอดัมมา ผมชนะสองครั้ง แล้วก็เล่นไปสองครั้งด้วย โอเคนะครับ ไป ไม่ต้องกลัวอะไรตาแรก เกมแรก นี่คือตา อุ้ย โอ้ผมจะตายว่ะ นี่นะครับ ว่าจะตายทุกคน จะตาย โดนลัด อืมยิงหัวไป ไปซะ เพื่อนตายเพื่อนตาย เออ จับไปสอง โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน <coughs> ขอเอาไอ้ ไอ้ปืน ไอ้ปืนที่มันชาร์จได้มาแล้วกัน เพราะว่า damage มันแรงมากทุกคน ผมแนะนำให้ชาร์จแป๊บหนึ่งแล้วก็ยิงเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันมันก็จะแบบโคตรแรงอ่ะทุกคน เออ ประมาณนั้นน่ะ โอเค <coughs> โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด โอเคนะคะ ไปไปไป เดินไป เดินไป ไอ้ปืนเนี่ยหนึ่งทีตายบอกเลย ที่ชาร์จนานๆนะทุกคน ปืนเนี่ยโคตรโหด เนี่ย เนี่ย ทุกคนดู เฮ้ย หนึ่งทีตาย หนึ่งทีตายบอกเลยปืนเนี่ย โคตรแรงอ่ะ อ่ะ ไหนมันว่าไอคนที่มันยิงผม มันต้องโดนปืนชาร์จเจ้าปืนตัวนี้ ยิงไป ให้ผมหาย นี่ อืม ตายไปครับสังหารสี่ โอเค ก็เริ่มมาในเกมที่สองผมก็ซื้อเกราะสามกับหมวกสอง แล้วก็ไอ้วอลสามอันไปนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็รอ รอ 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 โอเค รอไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ได้เวลาต่อสู้แล้ว เพื่อนวิ่งไปวิ่งไป ผมมีเจ้าปืนชาร์จตัวนี้ ผมไม่ต้องกลัวใครครับ ไหนมันวะ เฮ้ย ลืมปืนนี้มันใช้ได้ระยะใกล้ เรามาดูเพื่อนคนนี้ละกันนะฮะ โอ้ย ดูเพื่อนคนนี้ที่ชื่อว่า เก่งว่ะห้าห้า สามเก้า เอส ตอนนี้เขาจะตายแล้วครับ เพื่อนคนนี้เขาก็เปิดโคโน่ไป เขาก็วิ่งเข้าตรงนี้นะ ดูว่าเขาจะหนีรอดจากศัตรูไหมนะ เฮ้ยเจอคนอีกครับเขาไม่รู้ทำไงเขายิงไปก่อนครับจังหวะนี้เขายิงไปล้มไปแล้วนะฮะตรงนั้นมีข้างล่างอีกนะคน แฟมจะขึ้นมา โอเคนะครับมันจะมีมาเขาก็ยิงหัวแตกไปนะทุกคน สงสัยคนนี้ก็จะเป็นคนแบกในตานี้ไปนะฮะ เขาตั้งไอวอลไปแล้ว เจอคนอีกเขาก็ยิงอีกนะครับ แล้วเขาก็โดนยิงตายไปนะฮะ โอเค ไว้ผมกดไลค์ไม่ทัน โอเค ตอนนี้ผมจะใช้ปืนชาร์จบุกนะฮะ มาดูว่าจะรอดไหม ที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยว่าปืนนี้มันโคตรแรงเนี่ย มันใช้ได้ระยะใกล้นะฮะ ระยะใกล้เม็ดเดียวแตกนะ แต่ถ้าระยะไกลเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะ คน โอเค ถ้าจะเป็นเกาะสีขึ้นไปเนี่ยปืนเนี่ย มันก็จะ สามนัดตายนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยผมจะตายว่ะ ตายไป อืม ถูกตัว เออผมจะตายว่ะ อ้อ ผมตายฮะทุกคน ผมไม่ไหวจริงๆสำหรับคนนี้เพราะว่า เขาโหดมากเลย อ่ะ โอเค ก็ก็เขาใช้ปืนนี้ไง ปืนนี้มันเป็นปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะฮะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราเอาปืนชาร์จบัตเตอร์ไป บวกกันตรงนั้นแล้วกันนะ ถ้าปืนชาร์จบัตเตอร์เนี่ยโคตรโหดเลย แล้วตอนผมเล่นแรงน่ะ มีคนใช้นะ ผมตายนะทุกคน ก็เลยใช้มัน แล้วก็โหดมากเลย <coughs> โอเคนะฮะทุกคนอยู่ไหนวะ ศัตรูศัตรูศัตรูอยู่ไหน เจ้าคนเจ้าคน เนี่ยผมบอกแล้วทุกคน ตอน ตอนที่ศัตรูมันล้มอ่ะเลือดมันโคตรเยอะเลยเนาะ คน <coughs> สงสัยตัวหนึ่งจะอยู่บนบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ ไปจัดการเขาตรงนั้นเลยนะ ไหน เฮ้ยเดี๋ยวผิดปืน อ้อโอ้ยแหลกนะคะทุกคนแหลก แกแหลก โอเคนะครับเดี๋ยวผมมาไปดูเพื่อนเก่งกว่าไปก่อนนะ โอเคนะครับทุกคนผมก็มาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมาโอเค เราซื้อปืนชาร์จบัตเตอร์มาเลย เฮ้ยเกาะสี่วะ มีเกาะสี่ด้วยเหรอเพื่อน อันนี้มันสี่วีสี่แรงนะ นายไปเอามาจากไหนอะ เพื่อนซื้อมาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเค <coughs> ใส่น่าจะมีอะไร เรียกว่าอะไรนะซิปออฟไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคนะไปหามันเลยศัตรูอยู่ไหน สายจะอยู่ข้างบนหรือจะอยู่ล่าง ทำไมไอตัวนี้มันเลือดเยอะแปลกๆเอ้ยยังไม่โดนเลยทุกคน โอ้โห ตายไป เรามาดูเพื่อนเกมครับกันดีกว่านะครับดูว่าเขาจะสามารถ <coughs> เขาจะสามารถ ฆ่าพวกนั้นได้ไหมนะคะ โอเคนะฮะ คุณเก่งหว่าก็ได้ทำการ ฆ่าคุณ ลืมนะฮะตอนนี้เน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะทุกคนนะ แต่ตอนนี้เขาก็ <coughs> คุณเกมครับเขาก็ได้ทำการกินยาไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้แล้วเขาก็จะโยนระเบิดไป แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่โดนใครมั้งเพราะมันอยู่เป็นกิโลเมตรไงนั่นไง โอเคนะฮะ <coughs> เขายิงไปจังหวะนี้คุณเกมวะเขายิงไป ดูว่ายิงไปยิงไป ไม่ใช่คุณเกมครับสิคุณเกมครับเขาก็โยนระเบิดไปฮะ นานไงไม่ถึงจริงด้วย <coughs> มาดูว่าเขาจะกระโดดห่วงยางไหม ไปจังหวะนี้ต้องกระโดดแล้วมั้ง เขาไม่กระโดดเขาทำการลงไปแล้วเขาก็โดน คุณ คุณเทพเจ้า แถมไงนะครับยิงตายไปฮะ ในเกมที่ เกมที่เท่าไหร่ เกมเกมที่หกนะคะ โอเค วันนี้ก็ นี่คือศึกตัดสินนะทุกคน ซึ่งผมไม่เอาไอ้ปืนชาร์จบัตเตอร์และยิงช้าโคตรเลย มันต้องชาร์จเนี่ย เอาปืนอันนี้มาแล้วกัน เพื่อนทิ้งไม่รู้ว่าปืนอะไร ถ้าเมื่อกี้เพื่อนชนะนะ สงสัยคงจะชนะไปแล้วครับ ไปทุกคนโอ้ยมันตก ล้มหนึ่ง ปืนนี้ถ้าถ้าใช้เนี่ยก็ต้องใช้เป็นประโยชน์เฮ้ย ปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปด เอ็กซ์ อะ ที่เคยเจอนะ จะไปชุบเพื่อนขึ้นใหม่นะคะ ทุกคน แล้วผมก็ได้ เอ็ม วี พี ไปในเกมที่สอง โอเคนะครับก็จบปันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เอ่อเล่นเกม Free Fire เอ่อไม่ใช่ สำหรับเกม Free Fire อี พี หก นะครับ โอเคนะฮะทุกคน บ๊ายบายนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับช่องเตชินด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับก็จบเพียงแค่นี้นะคะ บาย